เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบผมพี่เกมอากาศนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Point Blank PB เช่นเคยนะครับผมโอ้วันนี้มันก็เป็นอะไรเนี่ยคูณสามสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ยัดแค่ เล่นสิครับ map ใหม่ Pumpkin นะฮะก็ไหนวะ Pumpkin Pumpkin สวนสนุกฟักทองเหรอ ใช่ไหมนี่นะน่าจะเป็นสวนสนุกฟัก เอาละครับทำไมไม่เอาครับ เราบอกว่าต้องเอาห้องที่มัน balance นิดหนึ่งนะฮะ deathmatch นะตอนนี้แหละหัวแตกไปเลยครับไปลุยกันเลย อี เอ็กซ์ พี คูณสามร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าว บาไปแล้ว เฮ้ยหัวแตกเร็วอะไรขนาดนั้น โปอ๋อมีคนโปรว่ะ โปรเล็กนะไอสัตว์กูเพิ่งอัปเดตมาเมื่อ กูเพิ่งอัปเดตมาเมื่อ ไม่เย็นเนี่ย ไม่ไม่เย็นดิเมื่อวานดิ บ้าเจอโปรแล้วเหรอมันไม่ใช่มันเร็วไป ตอนนี้นะขอตอบแชทนิดนึง โอเคไป ลุยกันเลย
Headshot. Chain headshot.
เราไม่ต้องห่วงว่าเราจะโดนหัวแตกครับเพราะว่าเอ้ยเราไม่ต้องห่วงว่าเลือดเราจะหมด เราต้องยิงเราประมาณร้อยร้อยนัดถึงจะโดน ถึงจะตาย อ่า โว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 เอาหน่อยเฮ้ยโปเหี้ย แต่มันก็อยู่ทีมเราอะแต่มันก็ไม่สมควรไป ไอ้เชี่ยมึงให้กูได้ยิงหน่อยโอ้ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยนะ
Chain headshot.
นี่
Chain headshot.
หลบแล้วครับหลบแล้วครับ ยิงตัวได้ยิงไปครับแต่มันยิงหัวกูยาก โอ้โหพูดมาเมื่อกี้นี่ พูดหยกๆเลยนะว่ายิงหัวยากนะ ขอถามพูดแล้วกันนะก็ไม่น่าพูดเลยงั้น อ๋อฮะโหดเกิน มันโปร เล่นด่านใหม่เล่นด่านใหม่แต่ดันมาเจอโปร Oh my goodness มันได้ไปสามหัวมันได้ไปสี่หัว โปเราแม่งอะไรก็ไม่รู้ตายแค่สามยังไงบ้าเอ้ย โคตรโกงไอ้เหี้ยเราก็ตายสามนี่หว่าแต่ว่ามันก็อยู่นานกว่าเรานะเว้ย อ้าว เออลืมเปลี่ยนฉายาช่างมัน โอ้เจอนี่ทีไรแม่งต้องโดนหัวทุกทีเลย นะครับใช่ไหม อ้าว headshot จะเสร็จแล้วนะครับผมมีแค่คนเดียวนะครับ ตรงเข้าไปนี่คือไอเดดโบลเลยหรือเปล่า
Headshot.
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วยิงด่านแบบคูณสามเงี้ยโปมได้เท่าไหร่วะ สามสี่พันอะไรเงี้ยเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว ไม่รู้เลยเห็นมันบอกว่ามีมีคนบอกว่ามันโปรนะ น่าจะโปรเลยเฮ้ยขนาดนี้ยกเว้นกับพวกแบบ เก่งๆแบบเอาตัวไก่มาเล่นอ่ะแต่ว่าทุกทีมันก็เห็นเล่นเอา ทุกทีแบบ อืม ก็ นะอย่างที่เห็นนะครับผมก็ตายไปพอสมควร
Red team win.
ดิว โหดเกินไปโปแม่งได้เยอะชิบหายอ่าหายไปเลย โอเคเราก็ต้องหายไปบ้างครับ เอ่อโอเคหาด่านใหม่ครับ ไม่ใช่ด่านดิด่านเดิมดิแต่ว่าห้องใหม่นะครับ เฮดฮันเตอร์ไม่เอาอ่ะไม่มันอ่ะ ไม่ชอบคือแบบว่ายิงหัวไม่ค่อยเป็นไง ถ้าแบบว่าเก่งแบบ ยิงหัวเป็น หรืออะไรอย่างงี้ครับก็ก็เข้าไปเล่นแล้วนะครับ เล่นแม่งทั้งวันอะไรอย่างงี้นะ อ๋อเยอะอ๋อเยอะไม่เอาเว้ย สวนสนุกสวนสนุกแผนที่ นี่นะครับหาง่าย เอาละอ้าว อ๋อสวนสนุกกล่องแล้วไม่เอาเดี๋ยว นี่แหละครับลืมเลยฮะ เออ เออลืมเปลี่ยนฉายา เออลืมเปลี่ยนฉายา นึกได้ตอนเข้าไปแล้วนั่นมันสายไปจริงๆ เอาละครับ ลบดีกว่าครับ อ้าวเอาละ จะเปลี่ยนปืนพอดีนะฮะโอ้ค่าตั้งร้อยยี่สิบตัว ก็สวยเด้งานเนี่ยสวยเด้ สวย เฮ้ยอย่าลั่นมาอย่างนี้อะไรของมึงวะ เดี๋ยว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 ทำไมมันหนีออกจากเกมเยอะจังวะ เมื่อกี้แบบมันก็กกับกับกึ่งอะไรไม่รู้ โอเค ไม่มันเลยวะ เอาแบบแปดคนเนี่ยโอเคเยอะ ฟังกัน อ่าสามต่อ
Triple kill.
โอเค
Chain killer.
ร้อย คนมันน้อยไปวะพูดเลย แบบว่าแปดแปดนี่แบบโคตรมันนะ นี่คนมันน้อยแล้วก็ต้อง ไปแล้วอีกสามนาทีก็จบ
Headshot.
อ๋อ โอ้โหเล่นอักดีกว่า
Double kill.
เกือบ โอ้ โอ้โห เอาละเอาละเอาละ โอ้ คิดฟังอะไรบ้างทีมเราจะชนะหรือไม่ แต่ปืนลายมันก็สวยนะตรงกล้องอะ ลืมแยก
Double kill. Triple kill.
โอ้โห กำลังเท่เลย โอเคครับ เราผมคิดว่าทีมน่าจะพี่คิดว่าน่าจะชนะนะ ใช่ดูจากทรงแล้วนะครับ อืม กระเพื่อมใหญ่เลยทุยไม่ใช่แล้วคนละทรง แงะลุย โอเคมันเหลือสิบสองตัวนะฮะ
Headshot.
เยี่ยม โอ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เร็วเร็วเร็วอยากไปมัน เข้าร่วมเกมตอนนั้นมันก็ช้าแล้ว อ๋ออ๋อเอ้าโอ้โหมาตรงหน้าต่อตา มาเลยสิบตัวนะผมทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า
Headshot. Triple kill. Red team win.
เย้เงินพันสองเฮ้ย ยี่พีพันสอง เโดเงินแม่งได้โคตรไว โอเคแล้วกลับมาเดิมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า